โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Attack on Titan นะครับ Wing of Freedom นั่นเองใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับผมก็ ใน part นี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ใน part นี้ใน part ที่แล้วนะฮะเราได้ทำการสู้กับไอ้ ไททันมหึมาใช่ไหมที่มันกลับมาอีกครั้งนะฮะราคานี้ก็ มันก็หนีไปได้อีกครั้งนะครับเป็นอะไรที่แบบ เซ็งสุดๆครับอุตส่าห์กลับมาให้ฆ่าแล้วแต่ดันหนีไปอีกรอบนะฮะก็ part นี้นะครับก็ไปต่อกันเลยแล้วกัน <laughs> ไม่รู้มันจะให้ทำอะไรต่อนี้ก็รู้สึกว่าจะน่าจะต้องคุยกับเพื่อนนะแต่ว่าผมขอไม่คุยแล้วกันคุยไปก็ไปไม่ได้ไม่ต้องคุยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองมา ซื้อของหน่อยละกันนะครับโอเคไปเริ่มเนื้อเรื่องหลักกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ เท่ขึ้นเหมือนเดิมเฮ้ยเท่ขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยแน่อัปเกรดของมาครับใช้ได้ใช้ได้ระดาบหายไปไหนวะ ระดาบหายไปไหนวะ เฮ้ย ดาบหายไปไหนเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เผลอๆไม่ได้เดี๋ยว เผลอๆไม่ได้ใส่ดาบมานี่สวยเลยนะอ๋อใส่อยู่นี่หว่าแล้วดาบหายไปไหนวะเนี่ย เออช่างมันนะ <laughs> มันน่าจะเก็บไว้สักที่ละนั่นแหละ อันนี้อะไรนะ รับทราบอะไรประมาณนั้น อ๋อ โอเคแน่นอนครับไปกันเลย ไปกันครับ เรา รับภารกิจหลักมาแล้วนะ ต่อไปน่าจะต้องไปทำอะไรสักอย่างฮะน่าจะต้องไปฆ่าไททันหรือเปล่า ไม่รู้ครับรอดูเลยแล้วกันมา ตอนนี้นี่แบบ ยุงกัดครับยุงกัดขาโคตรคันเลย <laughs> อยากเกามากเดี๋ยวเกาก่อนแล้วกันไหนๆก็โหลดแล้ว กัดไม่รู้เวลาให้ตายเหอะ โอเคไปลุยครับ
それでは各班に分かれ、
<laughs> เดี๋ยว
巨人の掃討を行ってもらう。
หัวหน้า
前衛門を中東兵団の迎撃班。
โอ้โห คุณโปรดสังเกตตาที่หัวหน้า <laughs> เมื่อคืนนี้หัวหน้าไม่ได้นอนใช่ไหมนะ ดูดิตานี่ยิ่งกว่าหมีแพนด้าให้ตายเหอะ <laughs> แล้วตาโคตรโต มันบอกว่า อะไรสักอย่างนี่แหละครับ
中央支援班が率いる空霊兵団、後衛を中東兵団の精鋭班がそれぞれ受け持つ。
<laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละ มันบอกให้เราไป
なお伝令によると、
support ทีมใครเนี่ยแหละฮะ
先見班はすでに全滅したとのことだ。
โอเค
外門が突破され、巨人が侵入してきている。
อ๋อ
住民の避難が完了するまで
อะไรวะ เขาบอกว่าให้เรา
ウォールローゼを死守せよ。
เขาบอกให้เรา ปกป้องกำแพงโรสนะฮะ
解散。
ด้วยทุกสิ่งที่เรามีนะครับผมแล้วครับเพราะว่าไอ้ไททันมันทำลายกำแพงเข้ามาแล้วนะฮะ น่าจะประมาณว่าด้วยทุกอย่างที่มีนะให้ปกป้องกำแพงโรสให้ได้ครับ เฮ้อเฮ้ออันนี้หมายถึงครับนะครับครับขานั่นแหละครับ ทำไมวันนี้
なんて今日なんだ。
だから内地に行けたっつうのに。
<laughs> มึงกลัวแล้วเหรอแค่นี้ อ๋อ
アッカーマン、
เรื่องปกติครับที่คนต้องกลัว
お前は後衛部隊に入れ。住民の近くに一人でも多くの精鋭が必要だ。
อืม
待ってください。私の腕では足手まといになります。
おいミカサ、人類滅亡の危機だぞ。何てめえの勝手な都合を押し付けてんだ。
悪かった。でもエレン、
คือ มันน่าจะไอหัวหน้านะฮะน่าจะให้มิกาสะไป
死なないで。
คนละทางกับเอเลนนะฮะ อะไรแบบนั้น
死なないさ。
แล้วมิคาสะไม่อยากไปหรือเปล่าครับ
こんなところで死んでられないんだ。
ฉันไม่อยากตายแล้วฉันก็ตายไม่ได้นะฮะ ในเวลาแบบนี้นะครับผม
俺はまだこの世界の実態を何も知らないんだから。
ฉันยังไม่รู้เลยว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับโลกของพวกเรา อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า น่าจะให้เราแยกทางกับมิกาสะนะครับ ก็ตามเนื้อเรื่องนะฮะมิกาสะจะต้องไปปกป้องปราสาทครับผม
なあアルミン、こりゃいい機会だと思わねえか。調査兵団に入団する前によ、
ก่อนที่จะร่วมหน่วยสเกล
この初陣で活躍しとけば
อะไร
俺たちは新兵にして
ต่อสู้อะไร
スピード昇格間違いなしだ。
ああ、間違いない。
อืม
言っとくけど、今期の調査兵団志願者はいっぱいいるんだからね。
誰が巨人を多く狩れるか勝負だ。
数をちょろまかすなよ。
34班前進。
อ๋อทีมที่ 34ให้ไป
前衛の支援につけ。
support อะไรแหละ support vanguard โอเคจัดไปครับ ลุยเลยไป อย่างนี้ละมัน ได้เวลาลุยแล้วครับ คือไททันมันทำลายกำแพงมาแล้วนะฮะในกำแพงรถนั่นเองเลยต้อง ไปปกป้องกำแพงรถครับไป
全剣班はどうなっているんだ。
โอเค นู่นครับนู่นครับมีจุดแดงอยู่ตรงนู้น
行動した方がいいな。
อาบินอยู่ตรงนู้นด้วย เขาให้ทำอะไรครับ อ๋อจำได้แล้วฮะจำได้แล้วไอ้ตรงนี้เขาจะให้เรา เพิ่มเพื่อนเข้าทีมเรานะครับ เราเพิ่มไงวะ นี่ใช่ไหม เพิ่มไงครับ กดอ๋อเวลาอยู่ใกล้ๆแล้วกด B ครับ แล้วก็ อ๋อมีทีมได้สูงสุด4คนใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกวะเนี่ยคุณสามารถใช้สวิตช์นะฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคให้กด B ครับแล้วก็ แน่นอนนะครับต้องพา อามินเข้าทีมเราอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมขอไปพาทีมครบให้ครบก่อนนะอันนั้นใครครับอันนั้นใคร พามานะ คนที่2ครับ
私も行く。
จัดไป โอเคเดี๋ยวผมเอ้ย อ้าวมีคน ขอความช่วยเหลือครับอยู่ตรงนู้น อุ้ยสวยแล้ว <laughs> ต้องรีบไปครับเพราะว่า มีคนขอความช่วยเหลืออยู่ตรงนู้นนะเฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้ดิ เอาเดี๋ยวผมลืมกดเฮ้ยผมลืมกดโอ้โหลืมกดอนาล็อกครับโทษที ผมก็ว่าอยู่ทำไม <laughs> มันไม่ยอมเลื่อนมุมกล้องให้ผมโอเคตอนนี้กดอนาล็อกแล้วไปครับรีบไปช่วยเพื่อนครับเพื่อนกำลัง โดนอยู่นะโอ้โหแล้วไททันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ โดนไปครับรีบไปรีบไปรีบไป นู่นเจอไททันแล้วเจอเป้าหมายแล้วมีพวกด้วยโอเคพาพวกเข้าพอดีเลย ฟันแขนมันครับ ฟันแขนมัน ฟันครับ โอเคพุ่งใส่ โอเคครับ พุ่งใส่ครับ โอ้ยไม่ได้ว่ะต้องลงพื้นก่อนฮะลงพื้นก่อน ปึ๊บโอเค เลี้ยวครับเลี้ยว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 ดิเอาติดตึกอีก พุ่งครับ ได้เวลาแล้วฟันโอเค GG เว้ยไททัน รอบนี้เรามาเต็มเว้ยแล้วโอ้โหแล้วมีคน สัญญาณสีแดงอีกแล้วไปก่อนครับ เฮ้ยนี่ตอนนี้ผมมี อ๋อรู้ละรู้ละรู้ละก่อนจะไปครับเดี๋ยวขออันนี้ก่อนอันนี้ลานกว้างฮะ ขอค่ายไททันตัวนี้ก่อน โอเค แป๊บนึงครับอุ๊บพุ่งใส่ตัดแขน โอเคไม่ได้ครับลงพื้นก่อนลงพื้นก่อน โอเคพุ่งเข้าเอาผมเผลอไปกดอันนี้ทิ้งเอาฟันคอเลยแล้วกันนั้น โอเคครับผม ฟันคอได้ก็ฟันเลยบอกตรงๆ ผมเจอเพื่อนนะเมื่อกี้ผมขอไป เรียกเพื่อนเขาทีมก่อนฮะเหลือคนสุดท้ายแล้ว มานี่เรามานี่เรา โอเคครับเอา เพื่อนโดนฆ่าเหรอ โอ้โหให้ตายเหอะ ไงงั้นวะ ไอ้ไททันมานี่ดิไอ้นี่ไททันวิปริตอีกแล้วว่ะให้ตายเหอะไอ้ไททันพวกนี้โคตรเกลียดเลย คือเกลียดที่เกลียดเพราะเอาเดี๋ยว
早めに補給しないと危険だよ。
เอามันต้องพุ่งใส่แขนดิ ไททันวิปริตนี่ผมบอกตรงๆครับเกลียดมาก เพราะมันบ้าๆครับพอมันบ้าราคานี้แบบ คือมันโจมตีไปทั่วนะ เลยมันก็โหด เฮ้ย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 ไอ้นี่มันอะไรนี่ไอ้ไททันตัวเล็ก ฟันแขนครับ แล้วก็พุ่งใส่คอ เฮ้ยไปฟันตูดมัน แล้ว <laughs> ไปฟันตูดมันทำไมเนี่ยพุ่งลบโอ้ยโอเคครับเฮ้ยโอเคเอา ให้ตายเถอะ โอเคพุ่งได้ละโอเคครับผม แล้วก็มาร์กไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวนี้ตายแล้วเหรอไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กตายแล้วครับ อันนี้อามินอยู่ตรงนี้ครับ ผมควรต้องไปตรงไหนต่อเฮ้ยผมต้องไปเติม supply ดิแก๊สหมดครับว่าแล้วไม่พุ่งไม่ได้ เติม supply แป๊บนึงฮะ มีไททันอยู่ตรงนู้น โอ้โหเพื่อนเรา คุณเห็นทางซ้ายบนไหมฮะมันจะเป็น คล้ายๆอ้าวตายไปคนหนึ่งแล้วนะ เราต้องรีบจัดการไททันให้หมดก่อนที่ไททันมันจะจัดการเรานะฮะคือมันจะบอกนะฮะว่าเราเหลือพวกกี่คนแล้วนะฮะ แล้วก็ไอ้ฝั่งที่สีแดงนั่นคือไททันนะครับว่าไททันมันเหลือกี่ตัวแล้วครับผมเปลี่ยนใบมีดใหม่ก่อน ผมจัดการในท่านที่อยู่หน้านี่แหละครับแล้วก็เพื่อนเอ้าโอ้โหไม่น่าเลยว่าจะไป เอ็ง โอ้ยอะไรไททันวิปริต มันจับผมครับ เวนเอ้ยเวนเอ้ย เวนเอ้ย เวนเอ้ยเดี๋ยว จะตายเอาจะตายเอา ฟันขามันครับโอเคเรียบร้อย โอ้โหจะตายเอาจะตายเอา เอ็งตายแน่เอ็งต้องตายก่อนตู้ก่อนที่ตู้จะตายก่อนเอ็ง ตัดแขนอีกข้างหนึ่งแล้วกัน เอ้ยโอเคพุ่งครับแล้วก็ฟันแขนเรียบร้อยครับแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ต่ำเกินต่ำเกินต่ำเกินขอขึ้นก่อนแป๊บนึงโอเคแล้วก็พุ่งใส่คอมัน ได้แล้วอยู่ที่สูงแล้วฟันคอ โอ้โหเกือบตายกินเลือดก่อนครับ เรียบร้อยบัฟแล้วบัฟแล้ว ตรงนู้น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 ไททันยักษ์ครับ รีบไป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  โอ้พวกเราตายคนหนึ่งแล้วครับเอ้าตายสองแล้วบ้าเอ้ยให้ตายเหอะ แต่จัดการในตัวนี้ก่อนได้เออ bye bye ไอ้ไททันเอ้ย ไอ้ไททันเอ้ย ไอ้นี่ไททันยักษ์ครับโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยใช่ไหม เอ้า มีคนขอความช่วยเหลืออีกแล้ว ให้ตายเหอะดูหน่วยเราเดี๋ยวฮะหน่วยเรามัน อ๋อเอาสวยแล้ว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 โอ้โห มันจับผมเมื่อกี้นี้ แป๊บหนึ่งฮะผมขอจัดการคอมันเลยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นโคนี่ โคนี่ โคนี่เราจะตกน้ำแล้วโคนี่ เฮ้ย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 ไปช่วยโคนี่ก่อนนะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ใช่โคนี่เนี่ยโอ้โหดูไกลๆหน้าตาเหมือนโคนี่รีบไปครับรีบไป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  รีบไปครับ โอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วตูนี่แหละจะตายแล้วไม่ใช่เองจะตาย นี่ครับจัดการคอเลยแล้วขี้เกียจแล้ว เรียบร้อยครับ โอเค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 เพิ่มเลือดนะจะตายอีกแล้วเนี่ย ผมขอพาหน่วยเข้าทีมก่อนนะพาไอ้นี่เข้าทีมก่อน พาไอ้นี่เข้าทีมได้ไหม โอเคพาไอ้นี่เข้าทีมได้ครับ4 คนแล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุดแดงๆอีกแล้วไปครับจุดแดงๆครับ แถวนู้นไททันเยอะโคตรๆเลยฮะจุดแดงๆเอ้า เดี๋ยวผมไปจุดแดงๆก่อนนะ น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่าเพราะมีคน ยิงพลุสีแดงไว้ครับ
方向だ。
เดี๋ยวดิ
ミーナたちと合流して
ไม่มีดิ
ついでに補給も済ませよう。
ก็ไม่เห็นจะมีเนี่ยงั้นผมขึ้นก่อนมันน่าจะอยู่นอกกำแพง มีฮะนั่นไงว่าแล้วเชียว ไปเอาจุดนั้นก่อนเอาของก่อนโอ้โห ครั้งแรกในชีวิต ไททันแม่งโคตรอ้วน โอ้โห
本部が巨人に襲われ
เขาเรียกว่าไททันเลยนะครับไอไททันตัวเนี้ยผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วครับ
しねえと呼吸ができねえぞ。
ตัดขาก่อนตัดขาก่อนตัวนี้มัน รู้สึกว่าจะโหดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยตัดยากโคตรๆเลยไอชิบหายเฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหได้แล้วครับเดี๋ยวผมเรียกสัญญาณก่อนเรียกเพื่อนก่อนเรียกเพื่อนก่อน เรียกเพื่อนก่อนอยู่ไหนวะเอ้ามันหมดหลอดแล้วนี่หว่าให้ตายเถอะ ตัดแขนครับ โอ้โห พุ่งครับพุ่งใส่เอาแก๊สหมดนี่หว่าว่าทำไมมันไม่อันนี้เอาสักหน่อยอุ้ยอุ้ยแล้วแขนมันไม่อยู่เลยในตัวน่ะมันจะตัดได้ไหมล่ะ เดี๋ยวนึงครับผมปลดอันนี้ก่อนผมขอเพิ่มแก๊สแป๊บนึงครับ เฮ้ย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 อยู่โคตรใกล้เลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เพื่อนเพื่อน เพื่อนเดี๋ยว ไอ้ตายเหอะ ฟันแขนมันครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฟันแขน ฟันอีกข้างนึงโอ้โห โคตรอึดเลย แล้วแขนเข้าไปในตัวทำไมนี่ โดนแน่เองโดนแน่เองโดนแน่เอง โดนแน่ พุ่งใส่ครับแล้วก็ฟัน ฟัน คอมโบกระจายตายครับตาย ผมดันไปเปลี่ยนแมปอันนี้อีกแล้วโอ้โหมันมีไททันตัวใหญ่โคตรเยอะเลยเว้ยในแมปนะฮะ ขึ้นก่อน อยู่นู่นนะไททันตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไม่ค่อยใหญ่ตัวเท่าไหร่ตัวนี้ จัดการนะนะ ตัวนี้ตัวเล็กครับ ฟันคอเรียบร้อยครับ เขียดแถวนี้ใกล้หมดแล้วเขียดแถวนี้ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวผมไปเติม supply อีก นู่นครับนู่นครับ อยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง โอ้เวลา ทหารตายนะเวลาเพื่อนเราตายเราสามารถไปเก็บของกับเพื่อนได้ครับ มันน่าจะประมาณว่า จะได้ไม่ตายฟรีใช่ไหมเออ ดีเหมือนกันเว้ย มาครับพุ่งใส่ พุ่งครับเราก็ฟันคอเลยแล้วกัน เรียบร้อยแถวนี้ไปหมดแล้วในแมปเห็นไหมครับมันจะเป็นคล้ายๆแบบตรงที่เพื่อนเราตายนะ สีดำนะเดี๋ยวผมไปเอาของกับเพื่อนก่อน
本部はなんとか無事だね。補給を急ごう。
จะได้ไม่เสียของฟรีนะ เนี่ยเพื่อนเราตายอยู่ข้างล่างนะแต่ว่าผมอยากได้อันนี้ เอ้าโอ้โหจะรีบยิงไปไหนเราจะไปเติม supply <laughs> โอ้ตรงนั้นมันทหารเยอะครับ ทหารเยอะอยู่ทหารเยอะอยู่อย่าเพิ่งรีบครับ
救援要請だぞ。
ไปแล้ว supply อะ
早く助けなきゃ。
ที่เติม supply เรา ให้ตายเหอะไปก็ได้วะ ขี้เกียจแล้วต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อนเป็นอันดับแรกไป มาครับ เพื่อนเราจะตายอีกแล้วเนี่ยรีบไปครับ ต้องช่วยเพื่อนเป็นอันดับแรก ต้องช่วยเพื่อนเป็นอันดับแรก นี่ครับไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่ใช่ไหมเอ็งทำลายบ้านเมืองเขาพังหมดเลยนะเฮ้ย
あんなのに
เดี๋ยว
ないよ。
เอ็งทำลายบ้านเมืองเขาพังไปหมดแล้วเว้ย
分かったよ。
โดนแน่เอ็งไอ้ไททันไอ้ไททันตัวผอมแล้วอยากซ่าเหรอตัวผอมแล้วอยากซ่า พุ่งใส่ครับอุ้ยให้ตายเถอะพุ่งใส่ครับได้แล้ว เรียบร้อยครับผม โอเค ตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยแล้ว
私たちも戦うよ。
เฮ้ยเดี๋ยว มีอันนั้นอีกแล้วนี่เจอเพื่อนละเติม supply แป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับแล้วอีกคนนึงไปไหนอะ
あっちはトーマスが向かった方だよ。
พาคนนี้เข้าทีมเอ้ยนี่ผมเจอคนเติม supply ตรงนั้นครับนี่เติมเยอะๆก่อนเติมเยอะๆก่อนทั้งแก๊สทั้งดาบนี่หมดแล้ว <laughs> ดูดิดาบหักอยู่นะ <laughs> ดาบมันหักอยู่เนี่ย เติมแก๊สก่อนนะครับ แก๊สกับดาบหมดแล้ว รีบเติมรีบเติมแล้วก็ไปจุดแดงๆครับจุดแดงๆนี่ จากที่ผมสังเกตน่าจะเป็นจุดที่แบบ ไททันมันเยอะนะฮะ เลยมันก็ยิงกันนะครับ ไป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 มันเลยก็ยิงพลุแดงนะครับไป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 ตรงนั้น จัดการให้หมดเลยแล้วกันทีเดียวครับ ตอนนี้ไอ้ไททันมันเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 ขึ้นก่อนครับ ขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี้
巨人がなだれ込んできてるんだ。
เอามันอันนี้ว่ะปรับมุมกล้องแป๊บนึงครับ นู่นนู่นนู่นโอ้โห เอ็งไปทำอะไรข้างบนฮะไอ้ไททัน ไอ้ไททัน เอ็งเอ้ยเดี๋ยว เอ็งเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ จัดการครับ โอเค เดี๋ยว ฟันขาครับ แล้วก็ ฟันขาข้างนึงก่อน โอเคโอเคฟันขาครับเรียบร้อย เหลือแต่คอตอนนี้ อ้อมหลังอ้อมหลังแล้วก็พุ่งใส่ครับฟันคอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไททันข้างหลังเราครับตรงนี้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  ตรงนี้ครับ
初陣にしては十分の成果だよな。
นี่ไอ้นี่มันจะ ทำอะไรบ้างเมืองเกินเอาชิบหาย เดี๋ยวผมเอาแขนก่อนแล้วกันนะฮะมันมีของมันมีของ มันมีของครับ โอ้ยต้องมันไม่ได้อะมัน อันนี้สลิงมันหลุดแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวพุ่งใส่ครับอีกข้างนึงอีกข้างนึงลงอีกแล้ว ลงอีกแล้วเอ็งตาย เอ็งตายแน่ พุ่งครับ พุ่งใส่เรียบร้อยครับผมเหลืออีก2ตัว เหลืออีก2ตัว เฮ้ยเหลือตรงนู้นครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โห เอาแขนก่อนเอาแขนก่อนท่านั้นไอตัวนี้ตัวใหญ่อีกแล้วว่ะ ให้ตายเถอะโอเคแขนหายแล้ว เอาตรงคอเอาตรงคอเลย โอเคครับ พุ่งใส่คอเลย ไม่ได้ว่ะไม่ได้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 ผมเติมแก๊สก่อน ผมเติมแก๊สก่อนครับ เฮ้ยมันจ้องผมแล้วมันเล็งผมแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ได้ครับผมรีบฆ่ามันเลยแล้วกัน รีบฆ่ารีบฆ่าพุ่งใส่ครับ พุ่งใส่มันไม่ได้ว่ะมันแก๊สจะหมดแล้วอะ ไม่ได้ครับไม่ได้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  หนีก่อนครับหนีก่อนหนีก่อน ผมขอมาเติมแก๊สก่อนครับแป๊บนึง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  แก๊สจะหมดแล้วครับรีบเติม เรียบร้อยรอบนี้แหละได้เวลาตายของเองแล้วเอาขามันทิ้งก่อนก็ได้วะ นี่ครับ โอเคพุ่งใส่ขาครับ เรียบร้อยครับผม พุ่งใส่ขาให้หมดครับ พุ่งใส่ขาอุ้ย พุ่งครับพุ่ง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  ไม่ได้ครับขามันอยู่ข้างใต้ครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วรอบนี้ได้ ได้โอ้ยไม่ได้ว่ะ เอาไงดีวะอ๋อมีคนตัดขาให้แล้วฮะเปลี่ยนไปเป็นคอเลยแล้วกัน พุ่งครับได้แน่นอน ได้แน่นอน ได้แน่นอนเรียบร้อย อุ้ยมีเพื่อนเราตายตรงนี้ว่ะ รีบไปเอาใบมีดนะครับ มีเพื่อนเราตายครับตรงนั้น เราต้อง อย่าให้เพื่อนตายฟรีครับ เรามาใบมีดแล้ว อะไรเนี่ย ไปเอาเดี๋ยวไปเอาจัดการไอ้ไททันตรงนี้ก่อนนะ โอเคโอเคผม ปรับมุมกล้องใหม่ก่อนตรงนู้นนะครับที่มัน mark ไว้นะ แต่ผมขอจัดการไอ้ตัวเล็กๆก่อนนะ เนี่ยโอเคไปไอ้ตัวเล็กเอ็งตัวเล็กแค่นี้คิดว่าจะสู้แล้วเหรอ เอ็งตายแน่เอ้าชิบหาย <laughs> ยังไม่ทันได้ฆ่าเลยโดนแย่งซีนไปซะแล้วเฮ้ยนี่ต้องเอาให้ได้ครับ โอเค พุ่งครับ อยู่ข้างหลังพอดี โดน bye bye เหลือไททันแค่ตรง มุม map นะฮะ เติมไปอ้าว final แล้วครับ สวยแล้ว <laughs> โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ นี่บอสเหรอ โอ้โห นู่นครับมัน mark จุดตรงนู้นมัน mark จุดตรงนู้นรีบไปครับรีบไปรีบไปรีบไป นี่ใช่ไหมนะโอ้โห
大物のお出ましか。
ตัวโคตรใหญ่ไอเวน โอ้โห อ๋อถ้ารอ อันนี้เต็มครับเปิดนั่นแหละยิงเป็น buff ครับคือมันจะเรียกเพื่อนมาโจมตีมันนะครับ คือเราจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นแล้วก็เรียกเพื่อนมาช่วยโจมตีได้นะครับอุ้ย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 โอ้โหไอไททันที่มันติดไฟเนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นบอสนะฮะเป็นบอสเลยแหละง่ายๆ คือหลังจากทำภารกิจ ต้นๆเสร็จนะมันจะมีบอสออกมาตอนท้ายนะครับ เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิมันไม่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหลือขอแล้วขอปิดฉากเลยแล้วกัน เอ้ยไม่ได้ว่ะ ปิดฉากเรียบร้อยครับผม ให้ตายเหอะ นี่แหละเป็นบัฟครับมันจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะฮะ เอาไว้สู้กับไอ ตัวบอสโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าตัวบอสเนี่ยมันจะอึดมากๆย้ำว่าอึดมากครับ ไททันอะไรนะอ่านไม่ทันนะเมื่อกี้ โอเค จัดการเรียบร้อยแล้วฮะไอหัวหน้ามัน ต่อไปน่าจะเข้าเรื่องหลักใช่ไหม โคตรเหนื่อยเลย โคตรเหนื่อยเลยให้ตายเหอะโอ้โห โคตรเยอะ โคตรเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไอ้เค ไททันลิง <laughs> โดดเป็นลิงเลยนะเอง เอ้า เฮ้ย เอ้า ชิบหายแล้วครับมันกัดโทมัสอยู่ครับผม สวยแล้ว อ่ะ เฮ้ย แกทำอะไรของแกนะ เอเลน สวยแล้วครับ ตามเนื้อเรื่องเป๊ะผมไม่ขอไม่ spoil แล้วกันนะแต่ว่าถ้าใครดูมาแล้วคงจะรู้นะฮะนั่นแหละ ไปแล้วแขน ยังไม่ไปเว้ย เอ้า หยุด ไอ้โปรดหยุดเถอะ นั่นเริ่มท้อแท้แล้วฮะ หน้าตามึงนี่แบบ
そんな。
ไม่นะ นั่นไงท้อแท้แล้วฮะ
なんで僕は
ทำไม
仲間が食われている光景を眺めているんだ。
ถึงดูเพื่อนถูกกินได้ล่ะอะไรประมาณนั้น ตามอันนี้เป๊ะเลยครับตามเนื้อเรื่องเป๊ะเลยครับ
して
ทำไม
僕の体は動かないんだ。
ผมถึงไม่ขยับ ร่างกายล่ะ อะไรประมาณนั้นคือแบบ ขยับไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะแบบกลัวจัดนะ อ่ะมิน เอาจริงๆเอเลนต้องแขนขาดไปเหรอถ้าตามมันฉบับอนิเมะเนี่ยฮะ อ๋อคือยังไม่ขาดอะไรวะนั้น เอเลนรีบไปดิเองอะ โอเคครับไม่ต้องมี spoil แล้วนะฮะคงรู้กันหมดแล้วแหละ ฉันยังตายไม่ได้ ยังตายตอนนี้ไม่ได้
お前が教えてくれたから俺は
มันจะไปจะออกไปนอกกำแพงอะไรวันนั้น เอเลน เร็วเข้า นั่นแหละครับ ตอนนี้ มิคาสะยังไม่รู้นะฮะแต่ว่ามัน <laughs> ก็นะ ถ้าเกิดรู้นี่แบบ น่าจะแบบ <laughs> เครียดสุดๆอะไรประมาณนั้น ระดับ A A โอ้โหได้ระดับน้อยมากครับเพราะว่าปล่อยให้เพื่อนตายไปเยอะครับ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็คงพอกันแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อใน part หน้าละกันนะครับผมก็โอเคอย่าไปดูก่อนนะฮะว่าต่อไปเราจะ มันจะพักให้ผมยังครับ <laughs> ถ้าเกิดพักให้แล้วผมจะได้ตัดคลิปนะโอเค ไปครับ ได้ของครับมาเต็มเลยแต่มันยังไม่ได้หนังอ่ะ ไม่เป็นไรครับ มิคาสะ อ๋อ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับ เรื่องของมิกาสะนะฮะ ฉันกำลังแปลกใจว่าเอเลนกำลังทำอะไรอยู่เลยประมาณนั้น ไม่ ฉันจำเป็นต้องโฟกัสไปที่ mission นะฮะ ภารกิจของฉันอะไรประมาณนั้น เดินไดเอเลน โอเคครับ ก็ ตอนนี้เราได้เล่นเป็นมิคาสะแล้วนะครับ ก็ อะไรเนี่ย character story attack จะ อ๋อ คือมันจะเปลี่ยนใช่ไหม เปลี่ยนไปตามตัวนะฮะ อะไรประมาณนั้น ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอบ๊ายบายทุกท่านกันเช่นเคยนะฮะ ก็ part หน้า มิกาสะจะรู้หรือเปล่านะ ว่าเอเลนตายนี่ถ้าเกิดรู้นี่แบบ <laughs> น่าจะแบบ <laughs> โมโหสุดๆนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายทุกท่านเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อใน ตัวของมิกาสะละกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายทุกท่านกันเช่นเคยนะฮะ GG ครับ บ๊ายบาย